สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเดินทางวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์ของหน่วยรบที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดหน่วยหนึ่งของโลกหน่วย n นว y ซ e ลส์สหรัฐอเมริกาเมื่อเราได้ยินชื่อนี้ภาพของความแข็งแกร่งความลับและภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้มักจะผุดขึ้นมาในความคิดแต่คำถามคือนักรบเหล่านี้มีจุดกำเนิดมาจากไหน พวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาในชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลผลิตของความจำเป็นทางสงครามและการวิวัฒนาการที่ยาวนานคำว่าซิลย่อมาจากซีแอร์และแลนด์ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อมอย่างไม่มีขีดจำกัดแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้กองทัพเรือสหรัฐต้องผ่านการลองผิดลองถูกและเสียสละมากมายในสมรภูมิโลก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะถอดรหัสตำนานนี้ทีละขัน้นตั้งแต่หน่วยมนุษย์กบในสงครามโลกครั้งที่สองไปจนถึงการก่อตั้งอย่างเป็นทางการภายใต้การนำของประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือรากฐานที่แท้จริงที่สร้างนักรบผู้ถือครองตราตรีศูนย์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาก่อนปี1962ที่หน่วยซิลส์จะถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ รากฐานของพวกเขาถูกวางไว้ในช่วงเวลาที่โลกกำลังลุกเป็นไฟนั่นคือสงครามโลกครั้งที่สองยุทธศาสตร์การรบในยุคนั้นคือการยกพลขึ้นบก amphibious assault ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากปัญหาใหญ่คือเมื่อเรือยกพลขึ้นบกเข้าใกล้ชายหาดพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ถูกซ่อนไว้ใต้น้ำเช่นทุ่นระเบิดลวดน้ำและเครื่องกีดขวางต่างๆ การสูญเสียกำลังพลและอุปกรณ์ก่อนที่จะได้ยิงแม้แต่นัดเดียวกลายเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้กองทัพเรือสหรัฐจึงตระหนักว่าพวกเขาต้องการหน่วยเฉพาะกิจที่สามารถแทรกซึมล่วงหน้าเขาไปในพื้นที่ศัตรูทำการสำรวจเก็บข้อมูลและที่สำคัญที่สุดคือรื้อทำลายอุปสรรคเหล่านี้เพื่อเปิดทางให้กองกำลังหลักบุกเข้าสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัยนี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ว่าด้วยมนุษย์กบ ที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่อันตรายที่สุดในปี1943กองทัพเรือได้จัดตั้งหน่วยรื้อทำลายกองทัพเรือหรือ Naval Combat Demolition u n i t (NCDU) ขึ้นมาเป็นครั้งแรกหน่วย NCDU ประกอบด้วยทหารเรือและวิศวกรที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเร่งด่วนในการใช้ระเบิดและวัตถุระเบิดใต้น้ำพวกเขาถูกส่งไปเผชิญหน้ากับภารกิจที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์การบุกหาดนอมังดี ในปี1944ในเช้าตรู่ของวันที่6มิถุนายนหน่วย NCdu ได้ปฏิบัติการภายใต้ใตการยิงอย่างหนักเพื่อทำลายเครื่องกรีดขวางเหล็กที่เรียกว่าเช็คแฮชฮอกซ์และทุ่นระเบิดที่ติดตั้งอยู่บนชายหาดแม้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการเคลียร์เส้นทางแต่ความสูญเสียก็รุนแรงมากโดยมีอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตสูงถึง52%ในบางหน่วย การเสียสละของ NCDU ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความจำเป็นของหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญด้านการรื้อทำลายและเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการพัฒนาหน่วยต่อไปประสบการณ์จากยุโรปทำให้กองทัพเรือรู้ว่า NCDU นั้นยังไม่เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรบในสมรภูมิแปซิฟิกซึ่งเต็มไปด้วยแนวปะการังและเกาะแก่งที่ซับซ้อนหน่วย NCDU จึงถูกพัฒนาและขยายขีดความสามารถ กลายเป็น Underwater Demolition Teams หรือ UDTs ที่เรารู้จักกันในนามมนุษย์กบ UDTs มีหน้าที่หลักในการสำรวจ Reconnaissance และหรือทำลายในพื้นที่น้ำลึกมากสมาชิก UDTs เริ่มใช้หน้ากาก,ากดำน้ำและฟินเป็นครั้งแรกทำให้พวกเขาสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้อย่างเงียบเชียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกเขาเป็นหัวหอกในการบุกเกาะสำคัญสคัญเช่นอบีเรียมาชลและโอกินาว UDT จะว่ายน้ำเข้าสู่ชายหาดก่อนการยกพลขึ้นบกหลายชั่วโมงเพื่อวาดแผนที่แนวป้องกันใต้น้ำและเคลียร์เส้นทางการทำงานของ u ูดีทในแปซิฟิกเป็นรากฐานสำคัญที่สอนให้กองทัพเรือรู้จักการปฏิบัติการแบบสเตลและความสำคัญของการทำงานร่วมกันเป็นทีมเล็กๆช่วงทศวรรษ1950และ1960โลกได้เข้าสู่ยุคสงครามเย็น ภัยคุกคามไม่ได้มาจากกองทัพขนาดใหญ่ที่ยกพลขึ้นบกอีกต่อไปแต่มาจากสงครามตัวแทนสงครามกองโจรและการแทรกซึมทางการเมืองในประเทศโลกที่สามกองทัพสหรัฐตระหนักว่ากองกำลังรบแบบดั้งเดิมขนาดใหญ่ไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามแบบใหม่นี้ได้พวกเขาต้องการนักรบเงาที่สามารถปฏิบัติการได้รวดเร็วยืดหยุ่นและไม่ทิ้งร่องรอยกองทัพเรือต้องมีหน่วยที่เก่งกว่า UDT พวกเขาต้องสามารถปฏิบัติการได้ไม่เพียงแค่ในน้ำแต่ต้องสามารถแทรกซึมทางอากาศด้วยร่มชูชีพและต่อสู้ในป่าหรือทะเลทรายได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือความต้องการที่ผลักดันให้เกิดการรวมองค์ความรู้ทั้งหมดของ UDT และเพิ่มทักษะการรบภาคพื้นดินและทางอากาศเข้าไปซึ่งเป็นแนวคิดที่นำไปสู่การก่อตั้งหน่วยซลส์ในที่สุด ประธานาธิบดีจอห์นฟริสเจอรัลเคนเนดีคือบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าของหน่วยรบพิเศษสหรัฐไปตลอดกาล JFK เชื่อมั่นอย่างยิ่งในความจำเป็นของกองกำลังที่สามารถทำสงครามแบบจำกัดวงและตอบโต้การก่อความไม่สงบได้อย่างรวดเร็วเขาเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แก่หน่วยรบพิเศษทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกรีนเบเรสของกองทัพบ,บกและแน่นอนว่ารวมถึงหน่วยรบพิเศษทางทะเลด้วย JFK เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ใน UDTs และสั่งการให้กองทัพเรือจัดตั้งหน่วยรบพิเศษที่สามารถปฏิบัติการได้ครบถ้วนทั้ง3มิติ Sea Air Land ในปี1961คำสั่งนี้ได้เปลี่ยนหน่วยมนุษย์กบที่เน้นการรื้อทำลายให้กลายเป็นหน่วยรบมัลติฟังชันที่พร้อมรับมือกับสงครามยุคใหม่ การผลักดันของ JFK ไม่ใช่เพียงแค่การจัดตั้งหน่วยแต่เป็นการให้เกียรติและงบประมาณที่จำเป็นแก่หน่วยรบพิเศษทำให้ซิลสสามารถเริ่มต้นการฝึกฝนที่เข้มข้นที่สุดในโลกได้ในที่สุดวันที่1มกราคม1962หน่วยเนวิซิลสก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการหน่วยแรกที่ถูกจัดตั้งขึ้นคือซิลทีมวัน ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานทัพเรือโครโรนาโดรัฐแคลิฟอร์เนียเพื่อรับผิดชอบพื้นที่แปซิฟิกและซิลท e มทูซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานทัพเรือลิตเติลครีกรัฐเวอร์จิเนียเพื่อรับผิดชอบพื้นที่แอตแลนติกสมาชิกดั้งเดิมของซิลส์ส่วนใหญ่มาจากบุคลากรที่มีประสบการณ์สูงของ UDT พวกเขายังคงรักษาทักษะการปฏิบัติการใต้น้ำไว้แต่ได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมอย่างเข้มข้นในด้านการรบภาคพื้นดินการซุ่มยิง การสื่อสารและการกระโดดร่มทางยุทธวิธีการรวมความสามารถเหล่านี้เข้าด้วยกันทำให้ซิลส์สามารถแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ศัตรูได้ในหลายรูปแบบไม่ว่าจะโดยการดำน้ำการเดินเทา้าหรือการกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้กองทัพเรือมีหน่วยรบที่สามารถตอบสนองต่อวิกฤตการณ์ได้ทุกที่ในโลก หน่วยซิลส์ไม่ต้องรอนานเพื่อพิสูจน์ตัวเองสมรภูมิแรกที่พวกเขาถูกส่งไปคือเวียดนามสงครามเวียดนามเป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทดสอบความสามารถของซิลส์เนื่องจากเป็นสงครามกองโจรที่เน้นการรบในปากทึบและพื้นที่แม่น้ำหน่วยซิลส์ถูกส่งไปปฏิบัติการในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีน้ำและบึงจำนวนมากทำให้ทักษะทางทะเลข,ของพวกเขามีความสำคัญอย่างยิ่ง ซิลส์กลายเป็นกำลังหลักของหน่วย Brown Water Navy ในการต่อต้านกองกำลังเวียดกงพวกเขาเชี่ยวชาญในการซุ่มโจมตีในเวลากลางคืนการล่าตระเวนระยะไกลและภารกิจ Search and Destroy ที่มีความแม่นยำสูงการปฏิบัติการของพวกเขาในเวียดนามเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ก็ทำให้ชื่อเสียงของซิลส์โด่งดังในฐานะหน่วยรบที่กล้าหาญและมีประสิทธิภาพในการทำสงครามที่ไม่สมมาตร ในเวียดนามซิลส์ได้พัฒนายุทธวิธีเฉพาะตัวที่แตกต่างจากหน่วยทหารทั่วไปพวกเขาทำงานเป็นทีมขนาดเล็กหรือเพียง4-8ถึงคนโดยเน้นการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเงียบเชียบและการใช้ความรู้ด้านภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์พวกเขาไม่พยายามยึดครองพื้นที่แต่เน้นการสร้างความเสียหายสูงสุดต่อโครงสร้างพื้นฐานและผู้นาของศัตรูซิลส์ใช้ประโยชน์จากทักษะการดำน้าเพื่อซ่อนตัวในแม่น้าและบึง ก่อนที่จะโผล่ออกมาโจมตีในเวลาที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวพวกเขายังเป็นที่รู้จักในด้านการฝึกฝนที่เข้มงวดในการเอาชีวิตรอดการติดตามร่องรอยและการใช้ปืนและอุปกรณ์ที่หลากหลายความสำเร็จของซิลส์ในเวียดนามไม่ได้วัดจากจำนวนศัตรูที่สังหารได้แต่จากผลกระทบเชิงกลยุทธ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นซึ่งทำให้เวียดกงต้องจัดสรรทัพพยากรจำนวนมากมาเพื่อรับมือกับหน่วยรบขนาดเล็กเหล่านี้ หลังสงครามเวียดนามสิ้นสุดลงในช่วงทศวรรษ1970หน่วยรบพิเศษทั้งหมดของสหรัฐต้องเผชิญกับการลดขนาดและงบประมาณอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามแม้จะอยู่ในช่วงยุคแห่งความเงียบหน่วยซิลส์ก็ยังคงรักษามาตร,รฐานการฝึกฝนที่สูงลีวไว้ได้พวกเขายังคงพัฒนาทักษะใหม่ๆโดยเน้นไปที่ภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายคาเตอร์เทอร์ริอและการช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกวิกฤตการณ์ครั้งสำคัญที่เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการมีหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านการก่อการร้ายคือวิกฤตการณ์ตัวประกันอิหร่านในปี1979ความล้มเหลวของปฏิบัติการอีโกคลอซึ่งเป็นภารกิจช่วยเหลือตัวประกันได้ชี้ให้เห็นถึงช่องว่างในความสามารถของกองทัพสหรัฐในการปฏิบัติการที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของหน่วยรบพิเศษทั้งหมดผลพวงจากความล้มเหลวในอิหรา่านนำไปสู่การก่อตั้งหน่วยรบพิเศษทางทะเลระดับสุดยอดที่เรียกว่า SEAL Team 6ในปี1980บุคคลสำคัญในการก่อตั้งคือริชาร์ดมารคินโคผู้ซึ่งได้รับมอบหมายให้สร้างหน่วยที่สามารถรับมือกับภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายทางทะเลได้ทันที SEAL Team 6ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น DEV Group หรือ Development Group ไม่ได้เป็นเพียงหน่วยซิลทั่วไปแต่การรวมเอาผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดจากหน่วยซิลทั้งหมดมาไว้ด้วยกันพวกเขาได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นในด้านการจู่โจมเรือการช่วยเหลือตัวประกันในพื้นที่ปิดและการปฏิบัติการที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงการก่อตั้งหน่วยนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะมันหมายถึงการยอมรับว่าหน่วยซีลสต้องมีขีดความสามารถที่หลากหลายและสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสถานการณ์ไม่ใช่แค่ในสงครามเปิดแต่รวมถึงสงครามลับและสงครามข่าวกลองอีกด้วย ในช่วงทศวรรษ1,990และหลังเหตุการณ์9ทับ11หน่วยซิลซ์ได้ก้าวเข้าสู่ยุคทองแห่งการปฏิบัติการระดับโลกในสงครามอ่าวเปอร์เซีย Desert Storm ซิลซ์มีบทบาทสำคัญในการล่าตระเวนแนวชายฝั่งของอิรักและสร้างความสับสนให้ศัตรูโดยการจำลองการยกผลขึ้นบกแต่บทบาทที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขาคือช่วงสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลก Global War on Terror ในอัฟกานิสถานและอิรัก ซิลส์ต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นหน่วยรบทางทะเลมาเป็นหน่วยรบภาคพื้นดินที่เชี่ยวชาญการล่าผู้นำระดับสูง (High Value Targets, HVT) ภารกิจของพวกเขาในยุคนี้เน้นไปที่การแทรกซึมลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรูการรวบรวมข่าวกรองและการปฏิบัติการจับกลุ่มหรือกำจัดผู้นำกลุ่มก่อการร้ายซึ่งรวมถึงภารกิจประวัติศาสตร์ในการกำจัดโอซามาบินลาเดนในปี2011ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่าของซีลทีมซิกเมื่อพูดถึง Navy SEALS เราจะไม่พูดถึงหลักสูตรการฝึกขั้นพื้นฐานใต้น้ำและการรื้อทำลายหรือ b u d s ไม่ได้ และหัวใจสำคัญของ b u d ทั S, คือสัปดาห์นรกหรือ h e l l w e e k ซึ่งกินเวลา5วัน5คืนโดยที่ผู้เข้ารับการฝึกจะแทบไม่ได้นอนเลย h e l l w e e k ถูกออกแบบมาเพื่อคัดกรองบุคลากรที่ไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้การฝึกนี้จำลองความเครียดความหนาวเย็นและความเหนื่อยล้าในระดับสูงสุด เพื่อดูว่าใครจะสามารถทำงานร่วมกับทีมได้พาใต้สภาวะวิกฤตที่สุดรากฐานของเฮล w วิกย้อนกลับไปถึงการฝึกของ UDT ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่โหดร้ายและภารกิจที่ไม่มีใครอยากทำการผ่านเฮล w วิกไม่ได้แปลว่าคุณเป็นซิลส์แล้วแต่มันหมายความว่าคุณมีคุณสมบัติทางจิตใจที่จำเป็นในการเป็นนักรบผู้ถือครองตรีศูนย์ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวการกำเนิดหน่วยในวิซิลส์แล้วจากหน่วยมนุษย์กบ NCdu ที่เสี่ยงชีวิตในการรื้อทำลายเคลื่อนกีดขวางที่นอมังดีสู่ Udt ที่ปฏิบัติการในแปซิฟิกและสุดท้ายการรวมตัวกันเป็นหน่วยซิลส์ในปี1962ภายใต้แรงผลักดันของสงครามเย็นและ JFK หน่วยนี้ได้วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความยืดหยุ่นความมุ่งมั่นและความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตราตรีศูน Trident ที่ประดับอยู่บนเครื่องแบบของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงสัญ,ญลักษณ์ของความสามารถในการรบทางทะเลทางอากาศและทางบกเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงมรดกของการเสียสละการทำงานหนักและความเงียบในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา Navy s ซิลสได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับหน่วยรบพิเศษทั่วโลกและเรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารสมัยใหม่ต่อไป